ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
ราตรีมืดมิดปกคลุมไปทั่วสำนักศึกษาเป่ยชางอันกว้างใหญ่ แสงจันทร์สลัวรางพลิ้วไหวลงมาจากเบื้องบน ยามนี้โลกทั้งใบราวกับอาบไหลไปด้วยแสงสีเงินยวง ทว่าภายในสำนักศึกษาเป่ยชางที่เต็มไปด้วยผู้คนอันคึกคัก ก็ยังเปล่งความมีชีวิตชีวาแม้ว่าจะเป็นกลางดึกก็ตาม ในลานฝึกยุทธบางแห่งยังเห็นคนมุ่งมั่นเฝ้าออกกระบวนท่าวิทยายุทธอยู่ไม่ขาดสาย ในเขตพำนับศิษย์ใหม่ มู่เฉินกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ในห้อง แสงจันทร์กระจ่างส่องผ่านหน้าต่าง เคลือบลงบนร่างของเขา ตอนนี้คิ้วของเขาขมวดเล็กน้อย ดวงตากระพริบวูบไหว บทสนทนาระหว่างเขากับหลี่เฉียนทงตอนกลางวัน ทำให้เขาเครียดลงหลายส่วน เห็นได้ชัดว่าหลี่เฉียนทงกำลังวางแผนขัดขวางความสัมพันธ์ระหว่างเขากับลั่วหลี ยิ่งกว่านั้นอีกฝ่ายก็ไม่ได้มีความรู้สึกที่ดีต่อเขาเช่นกัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลี่เฉียนทงทรงพลังเพียงใด เขาเป็นจอมยุทธลำดับสองในทำเนียบมหาเทวะ แม้แต่เหล่าอัจฉริยะชนในสำนักศึกษาเป่ยชาง ก็ยังไม่มีผู้ใดกล้าประมาทเขา หากหลี่เฉียนทงต้องการขัดขวางเรื่องนี้จริงๆ คงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับมู่เฉินเป็นแน่ ดังนั้นเพื่อรับมือกับปัญหานี้ มู่เฉินก็ไม่มีทางเลือก นอกจากต้องแข็งแกร่งขึ้น เท่านี้เขาก็ไม่ต้องเกรงกลัวต่อทุกการกระทำของหลี่เฉียนทงจะมาขัดขวางแล้ว ทว่าสำหรับมู่เฉินในปัจจุบัน หลี่เฉียนทงเป็นคนที่รับมือได้ยากอย่างยิ่ง แม้จะยังไม่ได้ปะทะกัน แต่มู่เฉินก็คาดเดาได้ว่าหลี่เฉียนทงต้องบรรลุขุมพลังระดับหยงเทียนไปแล้ว ช่องว่างระหว่างเขากับหลี่เฉียนทงช่างกว้างใหญ่เกินไป นี่เป็นเรื่องยากที่จะถมช่องว่างด้วยกลยุทธ์ต่างๆ นอกเหนือจากการพึ่งพาพลังของวิหกโลกัน อย่างเช่นตอนที่เขาต่อสู้กับหลิวจิงซัน ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถเอาชนะหลี่เฉียนทงได้ แต่ถึงแม้จะเอาชนะได้เช่นนั้น เขาก็เชื่อว่านี่ไม่ใช่การเอาชนะด้วยพลังของตนเอง เมื่อเปรียบเทียบกับการต่อสู้กับหลิวจิงซัน ซึ่งเป็นศึกความเป็นความตาย เทียบกับการต่อสู้กับหลี่เฉียนทงแล้ว นับว่าเป็นคนละรูปแบบกัน นอกจากนี้มู่เฉินก็ไม่ได้ชอบใจนักในการใช้พลังของวิหกโลกัน เพราะพลังนี้ไม่ได้เป็นพลังของตัวเขาเอง ถ้าข้าต้องการรับมือหลี่เฉียนทงให้ได้ ต้องบรรลุขุมพลังหยงเทียน มู่เฉินพึมพำกับตนเอง ช่องว่างระหว่างขุมพลังเสินผู้กับขุมพลังหยงเทียนช่างห่างไกลกันนัก แม้ว่าเขาจะสามารถเอาชนะจอมยุทธขุมพลังหยงเทียนขั้นกลาง ได้หลังจากทุ่มเทหมดหน้าตัก แต่เมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับจอมยุทธขุมพลังหยงเทียนขั้นปลาย เขาก็จะตกอยู่ในตำแหน่งอันเสียเปรียบ ไม่ต้องกล่าวถึงหลี่เฉียนทง ที่อาจจะมีขุมพลังเหนือกว่าระดับหยงเทียนไปแล้ว ดังนั้นหากมู่เฉินต้องการลดช่องว่างระหว่างขุมพลังลง เขาต้องเข้าสู่ขุมพลังหยงเทียนให้ได้ภายใน2 เดือน มู่เฉินพยักหน้าเบาๆ ดูเหมือนว่าตัวเขาเองยังผ่อนคลายไม่ได้ หลังจากเอาชนะหยางหง มีอัจฉริยะชนนับไม่ถ้วนในสำนักศึกษาเป่ยชาง หากเขาไม่เลือกที่จะทำงานหนัก ผลักดันตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางทีครั้งต่อไป อาจจะเป็นตัวเขาเองที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ อีก2 วันก็จะได้เข้าหอคัมภีร์ยุทธ ข้าต้องพยายามให้ดีที่สุด เพื่อคว้าวิทยายุทธระดับเสริญมาให้ได้ วิธีนี้จะทำให้ข้ามีไพ่ลับเพิ่มในแขนเสื้อมากขึ้น มู่เฉินพึมพำ วิทยายุทธระดับเสริญ คำเหล่านี้ช่างน่าดึงดูดใจยิ่งนัก แม้กระทั่งมู่เฉินยังอดไม่ได้ที่จะกระตือรือร้นเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยเห็นวิชาระดับนั้นมาก่อนเลยในชีวิต แต่ทว่าแค่เพียงชื่อระดับ บอกให้ฟังก็ดูทรงพลังอย่างเห็นได้ชัด ภายในหอแลกเปลี่ยนแต้ม มีวิทยายุทธระดับเสริญวางขายอยู่เช่นเดียวกัน แต่ราคานั้นก็สูงลิบลิ่วทำให้มู่เฉินได้แต่แหงนคอมอง ดังนั้นจึงเป็นโอกาสดีที่เขาจะได้เข้าไปในหอคัมภีร์ยุทธครั้งนี้ แม้เขาจะรู้ว่าโอกาสในการได้รับวิทยายุทธระดับเสริญนั้นจะต่ำเตี้ยเรียดินเพียงใด แต่ไม่ว่าอย่างไร เขาต้องขอลองสักตั้งก่อน มู่เฉินส่ายหน้าพลางถอนใจอย่างไร้สุข เวลาอันแสนสงบสุขของเขาถูกหลี่เฉียนทงทำลายเสียป่นปี้ แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าหลี่เฉียนทงจะทำอะไรในอีก2 เดือนข้างหน้า แต่เห็นได้ชัดว่าเขาต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมเสมอ มู่เฉินเบ้ปากหลับตาลงช้าๆ จิตใต้สำนึกดำดิ่งลงไปในจุดชี่ไห่ บนดอกแมนดาล่า ร่างของวิหกโลกันนอนเอกเขนกอย่างเป็นสุข ขณะที่เปลวไฟสีดำพวยพุ่งออกจากร่างยังไม่มีที่สิ้นสุด มีวิธีใดทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้นได้บ้างหรือไม่ มู่เฉินเกาหัวแกรกๆ พลางเอ่ยถามวิหกโลกัน
เจ้าตอนนี้ไม่ได้แข็งแกร่งพอหรอกหรือ เจ้าสามารถเอาชนะจอมยุทธขุมพลังหยงเทียนขั้นกลาง ด้วยขุมพลังเสินพั่วขั้นปลายเชียวนะ
วิหกโลกันกลางปีกออกชดช้อย ทุกการกระทำล้วนดูงดงามทำให้มู่เฉินสงสัยในเพศสภาพของมันขึ้นมา การรับมือหลี่เฉียนทงไม่ใช่เรื่องง่าย มู่เฉินยิ้มแล้วรีบตอบทันที นอกจากนี้ อีกฝ่ายยังอยู่ในสำนักศึกษาเป่ยชางมานานแล้ว อาจจะมีแต้มหลิงเป็นล้านล้านแต้มก็เป็นได้ ดังนั้นหากเราได้มาแล้วก็ บางทีเราอาจจะซื้อเลือดมังกรทะเลเหนือก็เป็นได้ วิหกโลกันตาเบิกกว้างเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ เปลวเพลิงบนร่างยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น เจ้าต้องช่วยข้าหาวิธีเพิ่มพลัง เมื่อข้าแข็งแกร่งขึ้น โอกาสที่จะได้แต้มคลื่นหลิงก็จะสูงเพิ่มขึ้น ด้วยวิธีนี้ เจ้าก็จะได้เลือดมังกรทะเลเหนือเร็วขึ้น มู่เฉินยิ้ม เขาจับจุดอ่อนของวิหกโลกันเสียอยู่หมัด
หลี่เฉียนทงนับว่าแข็งแกร่งกว่าเจ้ามาก เขาไม่ใช่จอมยุทธที่จะเอาคนระดับหยางหงมาเปรียบเทียบ ถ้าเจ้าเผชิญหน้ากับเขาในตอนนี้ เจ้าถูกเขาสังหารเป็นแน่
วิหกโลกันรู้ว่ามู่เฉินกำลังใช้จุดอ่อนยั่วยุ ดังนั้นจึงถลึงตาใส่ขณะที่ตอบกลับ แต่ข้ามีเวลาเพียง2 เดือนเท่านั้น มู่เฉินยิ้ม เขาไม่ได้รู้สึกเสียใจกับความแตกต่างของขุมพลังแต่อย่างใด หลี่เฉียนทงเป็นผู้มีพรสวรรค์ไม่ใช่น้อยหนำซ้ำยังได้ฝึกวรยุทธ์ในสำนักศึกษาเป่ยชางมานานหลายปี หากไม่มีพลังเช่นนี้คงจะดูถูกเขาเกินไปแล้ว วิหกโลกันจ้องมองมู่เฉินในขณะที่พูด
สิ่งที่เจ้าคิดถูกแล้ว ตอนนี้เรื่องเร่งด่วนที่สุดสำหรับเจ้า คือบรรลุขุมพลังหยงเทียนให้เร็วที่สุด ไม่เช่นนั้น ก็อย่าหวังจะเอาชนะหลี่เฉียนทงได้
มู่เฉินพยักหน้า เขารู้ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ หากเขาไม่พัฒนาขุมพลังจนอยู่ในระดับยงเทียน เขาก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้กับหลี่เฉียนทง ทักษะและกลยุทธ์ต่างๆ เป็นเพียงวิธีถมช่องว่างระหว่างพลังของเขากับคู่ต่อสู้ แต่หากช่องว่างนั้นใหญ่เกินไป ไม่ว่าทักษะและกลยุทธ์จะแข็งแกร่งเพียงใด ก็จะกลับกลายเป็นเรื่องไร้สาระเมื่ออยู่ต่อหน้าความแข็งแกร่งที่สมบูรณ์ มู่เฉินถอนใจดูเหมือนเขาจะต้องเร่งพัฒนาเข้าสู่ขุมพลังหยงเทียนให้เร็วที่สุด
เดี๋ยวก่อน
ขณะที่มู่เฉินกำลังจะออกจากจุดชี่ไห่ วีหกโลกันก็โผล่ขึ้น มู่เฉินมองกลับอย่างงุนงง
จริงอยู่ ที่เจ้าต้องบรรลุขุมพลังหยงเทียนให้ได้ แต่ข้าเองก็สามารถช่วยเหลือเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้เจ้าเล็กน้อยได้เช่นกัน
วิหกโลกันตอบ ตอนนี้ตัวมันสร้างพันธะโลหิตกับมู่เฉิน หากมู่เฉินอ่อนแอเกินไปจนถูกฆ่าตาย มันก็จะตายไปด้วยเช่นกัน ดังนั้นวิหกโลกันจึงไม่ปิดบังวิธีที่จะช่วยพัฒนาพลังฝีมือให้แก่มู่เฉิน วิธีใดกันหรือ มู่เฉินอึ้งไป พร้อมกับใบหน้าที่อัดแน่นด้วยความยินดีขณะเอ่ยถาม
การหลอมรวมคลื่นหลิง
วิหกโลกันตอบเสียงเบา การหลอมรวมคลื่นหลิงอย่างนั้นหรือ มู่เฉินเอ่ยย้ำคำพูดของวิหกโลกันแล้วก็เงียบไป เห็นได้ชัดว่าเขาไม่เคยได้ยินเรื่องการหลอมรวมคลื่นหลิงมาก่อน
การหลอมรวมคลื่นหลิงเป็นสิ่งที่สามารถทำได้เฉพาะคนที่สร้างพันธะโลหิตเท่านั้น ซึ่งเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่าย ตราบใดที่เราหลอมรวมคลื่นหลิงเข้าด้วยกัน คลื่นหลิงของเจ้าก็จะได้รับพลังพิเศษ
วิหกโลกันสยายปีก บนปีกของมันปรากฏเปลวเพลิงสีดำลุกโชน
เจ้าคิดอย่างไรกับเปลวเพลิงสีดำของข้า
มันทรงพลังอย่างแท้จริง มู่เฉินพยักหน้าอย่างจริงจัง เปลวเพลิงสีดำของวิหกโลกันสามารถแผดเผาได้แม้แต่กระทั่งคลื่นหลิง ยิ่งกว่านั้น นับตั้งแต่ที่เขาสามารถใช้เปลวเพลิงสีดำเพื่อหยิบยืมพลังของวิหกโลกันได้ เขาก็รู้ซึ้งถึงผลกระทบของเปลวเพลิงนี้เป็นอย่างดี
นี่เรียกว่าเพลิงก้าวโลกัน เป็นความสามารถตั้งแต่กำเนิดของเผ่าวิหกโลกัน ที่สามารถจุดระเบิดคลื่นหลิงและคลื่นพลังงานทุกชนิดได้ เปลวไฟนี้ทรงพลังอย่างยิ่ง ยิ่งกว่านั้น เมื่อใดที่ร่างกายเกิดวิวัฒนาการ พลังนี้ก็จะพัฒนาตามไปด้วย เมื่อใดที่ข้าสามารถก้าวสู่การเป็นเทพอสูรได้ เพลิงเก้าโลกันนี้ ก็จะพัฒนากลายเป็นเพลิงอนัตถโลกัน ยิ่งเมื่อสามารถพัฒนาไปอีกขั้น จนสามารถปลุกแก่นเลือดของวิหกอมตะในร่างกายของข้าขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ เพลิงอนัตถโลกัน ก็จะพัฒนากลายเป็นเพลิงอมตะ ซึ่งจะทำให้ทุกที่ที่ไฟลุกผ่าน ไม่มีวันมอดดับ
เสียงแห่งความภาคภูมิใจสอดแทรกในน้ำเสียงของวิหกโลกัน ในยามอธิบายเรื่องเหล่านี้ เห็นได้ชัดว่าเพลิงเก้าโลกัน เป็นสิ่งที่วิหกโลกันทุกผู้ทุกนามภูมิใจอย่างยิ่ง มู่เฉินพยักหน้าขณะที่ชมอยู่ในใจลึกๆ ในโลกนี้มีสิ่งมหัศจรรย์อยู่มากมาย แม้ว่าสัตว์อสูรจะแตกต่างจากมนุษย์ แต่พวกมันก็มีความสามารถพิเศษที่มนุษย์ยากจะได้รับอยู่อย่างแท้จริง
ถ้าเจ้าสามารถหลอมรวมพลังงานได้สำเร็จ คลื่นหลิงของเจ้า ก็จะมีคุณสมบัติเช่นเดียวกับเพลิงเก้าโลกันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นไป คลื่นหลิงที่เจ้าฝึกฝน ก็จะยิ่งใหญ่มากกว่าของผู้อื่นๆ นับได้ว่าเป็นพัฒนาการเชิงคุณภาพของคลื่นหลิงของเจ้า
ดวงตาของมู่เฉินเปล่งประกาย คลื่นหลิงของเขาจะมีคุณสมบัติแผดเผาเช่นเดียวกับเพลิงเก้าโลกันเช่นนั้นหรือ แม้มู่เฉินจะสามารถใช้ประโยชน์จากเพลิงเก้าโลกันได้เล็กน้อย ตอนที่หยิบยืมพลังของวิหกโลกันมาใช้ แต่เพลิงเก้าโลกันก็จะหายไปเมื่อเขาหยุดยืมพลังจากวิหกโลกัน ไม่มีหลงเหลืออยู่ในคลื่นหลิงของเขาเลย ดังนั้นตอนนี้เขาจึงรู้สึกประหลาดใจเมื่อได้ยินว่า การหลอมรวมคลื่นหลิงที่วิหกโลกันพูดถึง จะช่วยทำให้คลื่นหลิงของเขามีลักษณะพิเศษของเพลิงเก้าโลกันผสมอยู่ด้วย แล้วเราจะหลอมรวมคลื่นหลิงได้อย่างไรเล่า มู่เฉินเอ่ยถามอย่างกระตือรือร้น
การหลอมรวมคลื่นหลิงไม่ใช่เรื่องง่ายนัก ก่อนหน้านี้ การประสานกันระหว่างข้ากับเจ้าเปราะบางเกินไป ดังนั้นจึงไม่สามารถกระทำได้ถึงระดับนั้น ทว่าตอนนี้ก็น่าจะพอหลอมรวมคลื่นหลิงกันได้แล้ว
แต่แววมิดีมิร้ายกำจายในน้ำเสียงของวิหกโลกัน
ข้าขอเตือนเจ้าไว้ก่อน การหลอมรวมคลื่นหลิงนั้นเจ็บปวดมาก คลื่นหลิงของเจ้าจะถูกแผดเผาด้วยเพลิงเก้าโลกัน ซึ่งจะทำให้เจ้าเจ็บปวดยิ่งกว่าถูกโยนลงไปในภูเขาไฟ หากเจ้าสามารถทานทนได้ จนกระทั่งหลอมรวมสำเร็จ คลื่นหลิงของเจ้าก็จะเปลี่ยนไป ดังนั้น เจ้ากล้าพอที่จะเสี่ยงครั้งนี้หรือไม่
มู่เฉินพยักหน้าอย่างไม่ลังเล ประกายแสงลุกโชนในดวงตา เราจะเริ่มกันได้เมื่อไรเล่า
ไม่ต้องรีบร้อน เจ้าควรพักผ่อนให้เต็มที่สัก1 หรือ 2 วันก่อน หลังจากที่เราออกจากหอคัมภีร์ยุทธก็ค่อยช่วยเจ้าหาวิธีบรรลุขุมพลังหยงเทียนภายใน2 เดือน ขณะเดียวกันก็จะทำการหลอมรวมคลื่นหลิงไปด้วย
วิหกโลกันตอบ เยี่ยมเลย มู่เฉินยิ้มกว้าง หากเขาสามารถทำทั้งสองอย่างสำเร็จในคราเดียว พลังของเขาก็จะเพิ่มอย่างมีนัยสำคัญ แล้วเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น เขาก็จะพอมีพลังในการต่อสู้กับหลี่เฉียนทงแล้ว
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ